ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Brands วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในมอเตอร์ไซค์สายพันธุ์อเมริกันที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์และความดิบเถื่อนอย่าง Harley Davidson Iron 883 ที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณของความเป็นฮาร์ลีย์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบ Iron 883 เป็นหนึ่งในรุ่นที่อยู่ในตระกูล Sportster ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกด้วยดีไซน์ที่เรียบเท่และเต็มไปด้วยเสน่ห์ในสไตล์ bobber ตัวรถมาพร้อมเฟรมที่เตี้ยและเพรียวบางเหมาะสำหรับผู้ขี่ที่ต้องการความคล่องตัว ผสมผสานกับโทนสีแบบด้านและชิ้นส่วนที่โชว์ความดิบ ไม่เน้นความเงางามแต่เน้นความเท่แบบดุดัน ขุมพลังของ Iron 883 คือเครื่องยนต์ Evolution V-Twin ขนาด 883 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศให้เสียงที่หนักแน่นตามแบบฉบับ Harley Davidson พร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้อย่างดีในรอบต่ำและกลาง ซึ่งเหมาะกับการขี่ในเมืองและถนนโล่งๆที่คุณสามารถสัมผัสถึงพลังได้ทันที ระบบกันสะเทือนด้านหน้ามาพร้อมโช้ค telescopic และด้านหลังแบบโช้คคู่ที่ปรับพอ preload ได้ เพื่อให้เหมาะกับน้ำหนักบรรทุกและสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ล้อแม็กสีดำขนาด 19 นิ้วด้านหน้าและ 16 นิ้วด้านหลังเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมในทุกสภาพถนน Iron 883 ยังมาพร้อมเบรกดิสหน้าหลังและระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ระบบควบคุมต่างๆ ยังคงความเรียบง่ายแบบอนาล็อกแต่เต็มไปด้วยความคลาสสิกเช่นมาตรวัดความเร็วแบบวงกลมที่อยู่บนแฮนด์บาร์และสวิตช์ควบคุมที่ใช้งานง่าย น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 256 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่กำลังดีสำหรับการควบคุมในสภาพการขับขี่ในเมือง Iron 883 ยังมีที่นั่งแบบ solo seat ที่ทำให้ผู้ขี่รู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวและความเท่ได้อย่างเต็มที่ แต่หากต้องการสามารถติดตั้งเบาะหลังเพิ่มเติมได้ Harley Davidson Iron 883 เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือไลฟ์สไตล์สำหรับคนที่รักในความคลาสสิก ความดิบและเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ สำหรับใครที่หลงใหลในเสน่ห์ของมอเตอร์ไซค์สไตล์อเมริกัน นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Brands เพื่อไม่พลาดการรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆอีกมากมายแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า